สวัสดีค่ะ มาพบกับ ช่อง Ben Ben อีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาไปเช็คดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน มีความวุ่นวายมากๆค่ะในปีนี้ ปีที่ผ่านมานี่นะคะ เพราะ พระราหูเข้าคุณตั้งแต่เดือนกันยา หกสาม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราหูจะอยู่คุณอีกทั้งปีนะคะ มาดูการงานของชาวราศี พฤษภกันนะคะ มีการปรับเปลี่ยน มีการย้ายงาน หรือรับคำสั่งที่สายฟ้าแลบนะคะ กระทันหัน แต่ต้องบอกว่าต้นปีมกรากุมภามีนานะคะ เป็นจังหวะที่ดี มีข่าวดี เป็นราศีที่มีความก้าวหน้านะคะ แต่ก็ต้องดูว่างานที่คุณทำเกี่ยวข้องกับพระราหูในด้านที่คุณ ที่บวกหรือเปล่า งานเบื้องหลัง งานต่างประเทศ หรือค้าขายนะคะ หรือทำธุรกิจเรื่องออนไลน์ จะส่งผลในทางที่ดีอย่างมากเลยนะคะ ถ้าคุณทำในเรื่องของอบายมุข ดองของเมาอาจจะส่งผลเสียทำให้คุณมีอุปสรรค มีผลเสียได้นะคะ มาดูการเงินของชาว ราศีพฤษภกันนะคะ ได้เวลาลืมตาอ้าปากกันแล้วนะคะ พระราหู ให้ผลในเรื่องของโชคลาภนะคะ ให้ความมั่งคั่ง ให้ความร่ำรวยมากขึ้นนะคะ แต่บางทีพระราหูอาจจะให้ในเรื่องของทุกขลาภนะคะ คือได้มาแล้วต้องเอาเงินไปแก้ปัญหานะคะ เตือนไว้เลยนะคะว่ามั่งคั่งขึ้นรวยขึ้น ให้หมั่นทำบุญนะคะ บริจาคหรือ อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ได้มาปุ๊บก็ควรรีบทำบุญเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภกันนะคะ ขีดเส้นใต้แปดเส้นเลยนะคะ ให้ระวังมือที่สามนะคะ บางทีอาจจะเกิดจากฝ่ายเราบ้างนะคะ หรืออาจจะเกิดจากอีกฝ่ายนะคะ ต้องดูแลความรักแบ่งเวลาดีๆนะคะ ปีนี้ค่อนข้างไวไฟนะคะ โอกาสมีปัญหา มีปัญหามากขึ้นนะคะ คนโสดอาจจะใช้เวลาศึกษาดูกันไปนะคะ ใช้เวลานานๆ เพราะอาจจะเจอคนที่มีแฟนแล้วนะคะ และมีเจ้าของ หรือมีเรื่องบางอย่างแอบแฝงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มารู้ทีหลังอาจจะเกิดผิดหวังเสียใจก็ได้นะคะ มาดูด้านสุขภาพของชาวราศีพฤษภกันนะคะ ปีใหม่นี้อาจ น่าจะเป็นห่วงมากกว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากดวงนะคะ มันน่ากลัวชาวราศีพฤษภนะคะ ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากนะคะ ออกกำลังกายหรือเข้าฟิตเนสนะคะจะส่งให้ตัวเองจะส่งผลให้ตัวเองมีพลังมากขึ้นนะคะ แต่ในเรื่องของ โรคเวรโรคกรรมไปทางดวงนะคะเรื่องจุกจิกเล็กๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาพระราหูเข้า เน้นการบริจาคนะคะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะบริจาคค่าน้ำค่าไฟการทำบุญการศึกษานะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของการเสริมดวงเลขมงคลเกี่ยวกับของชาวราศีพฤษภกันนะคะ อยากได้ลาภก้อนโต การเสี่ยงโชค เลขมงคลที่เหมาะก็คือเลขหกสิบแปดนะคะ ทั้งโชคลาภและความมั่งคั่ง ที่ดี ในปีนี้เลยนะคะ ยังไงก็ ฝากดูแลด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายของชาวราศีพฤษภกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็จบแล้วค่ะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย